คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะฮะในวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวนี้เลยครับผมนี่ฮะตัวที่อยู่กับผมนั่นเองนี่คือถ้าเอาเป็นชื่อในอนิเมะชื่อว่าซามัสนะครับผมซามัสนะครับแล้วก็เป็นไคโอชินฝึกหัดนะฮะอันนี้เท่าที่ผมจำได้นะไม่ได้ดูนานมากแล้วแต่ผมชอบ saga นี้มากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวยืนพื้นนะครับผมก็ถ้าอยู่ใน All Star เนี่ยชื่อว่า God Black นะครับ God Black จริงๆตัวนี้เป็นตัวโกงนะครับผมเออมันก็เป็นตัวโกงมาตั้งนานแล้วคือเอาง่ายๆคือแม่งมันมันความคิดคือมันเพี้ยนอ่ะมันก็เลยอ่าเป็นแบบนี้ไปนะครับโอเคเป็นว่าเราช่างมันใครอยากรู้เนี่ยไปลองไปดูอนิเมะดูนะครับผม Dragon Ball Super นะครับ saga ของโกคูแบ็กนะฮะเราจะได้รู้ว่าอ่าอะไรมันเป็นมายังไงนะครับผมแนะนำให้ดูจริงๆผมผมบอกเลยว่าสนุกมากไม่ก็พิมพ์ไปใน YouTube ว่าไอ้ที่มันเป็นเกี่ยวกับตัดเพลงแล้วเอาแบบพวกฉากอนิเมะมาลองพิมพ์ไปโกคูแบ็กอะไรเงี้ยบอกเลยว่าสุดยอดมากครับน่าสนุกมากใครที่ยังไม่เคยดูลองดูเปิดใจดูสัก saga หนึ่งนะฮะโอเคในตัวนี้นะครับผมเป็นตัวยืนพื้น damage อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ในเลเวลที่หนึ่งนะครับสิบห้าวิระยะสิบห้า สี่วิโจมตีหนึ่งทีนะครับอ่านี่ฮะนี่คือหน้าตานะครับผมสุ่มการันตีเลยนะตัวนี้คือการันตีผมรู้สึกว่าเวลาผมอัดวิดีโอผมจะอ่าไม่การันตีแต่ว่าถ้าผมไปสุ่มแบบลับๆอ่ะเออแอบสุ่มเงี้ยคือแม่งการันตีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็โดนไหมครับผมการันตีก็โอเคในวันนี้เรามารีวิวกันเลยดีกว่าสำหรับตัวสามัสเราจะไปรีวิวในโหมดของเนื้อเรื่องนะครับตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่เอ่อจริงๆมันน่าจะมีโปตาร่าในการฟิวชั่นของของเอ่อทั้งสองตัวนะครับอันนี้มันมีความเป็นไปได้ว่าในอนาคตจะมีโปตาร่าให้ให้ทำการแลกนะครับต้องรอดูนะครับว่ามันต้องเป็นแบบไหนแต่ผมคิดว่ามันมันมันได้หรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันก็ใครที่ลองก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับเรามารีวิวกันเลยดีกว่าเราจะเล่นอ่านี่นะฮะผมก็เอาเป็นนี่เนี่ยเหมือนเดิมครับเพราะว่าผมจะสุ่มผมจะฟาร์มไอตัววัตถุดิบซาสึเกะด้วยนะฮะ ก็โอเคผมเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะวางเลยแล้วกันนะครับสำหรับซามัสนะครับเอ่อวางไปเลยเนาะโอเคนี่ครับซามัสนี่โอ้ท่าโพสมึงท่ายืนมึงโคตรเท่นะครับสี่วิโจมตีหนึ่งทีนะครับ รอดูกันสิ จะเป็นในลักษณะไหนเอ่ยขอเปิดเอฟเฟกต์เสียงดังๆเลยปิดเทสไว้มา ดูสิซามัส โอ้ยโอเคโอเคโอเคเหมือนในเหมือนในเรื่องอยู่เหมือนในเรื่องอยู่ อ่าอันนี้คือท่าฟันแบบปกตินะครับแต่ท่าฟันมึงไกลไปมากเลยนะเอฟเฟกต์มือโอ้ยติดนี่คือการโจมตีของเขานะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะผมต้องฟาร์มเงินด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ฟาร์มเงินเนี่ยมันจะไม่ต่อเนื่องนะครับ โอเคมาสามัดมึงควรได้รับการอัปเกรดเพราะมึงตีตัว power ไม่เข้านั่นเองโอเคครับเราอัพเลยครับ damage เพิ่ม หนึ่งพันสามร้อย ระยะไม่เพิ่มครับ นี่ระยะไม่เพิ่มโอ้โหอัพอย่างน้อยเลยสามัดมึง อัพไม่กี่ขั้นเองนะฮะประมาณห้าขั้นได้นะโอเคไม่เป็นไรเราให้อภัย นายเป็นเขาเรียกว่าเทพแบบ เขาเรียกว่าอะไรเออเออไคไคโอไคโอชินฝึกหัดเออ เป็นไงลองดูหน่อยดิอ่ะ นี่ ชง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  ชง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  <laughs> โอเคเดี๋ยวเราอัพเลยครับรอเงินเด้งก่อนเราจะอัพไป ก็ เหมือนจะไม่เปลี่ยนท่านะ damage เพิ่มนะครับอัพไป สองพันสามร้อย แน่ อ๋อ โอเค mini boss มาแล้ว mini boss มาแล้วเราอัพเลยดีกว่านะฮะเพราะว่าระยะมันจะได้เพิ่มด้วยระยะเพิ่มสามสิบระยะเวลาการโจมตีเพิ่มอีกสองนะครับ damage เพิ่ม สองพัน เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนท่า ผมอยากเห็นขอดูสิ เฮ้ยโห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่าอะไรอ่ะ อ๋อเหมือนเหมือนปล่อยพลังลงกับพื้นนะ โอเคยืนพื้นโอเค ปิ้ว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  ระยะก็ถือว่าโอเคนะครับ damage หกพัน กว่าใช้ได้ใช้ได้ damage ถือว่าใช้ได้ ก็เอาอัพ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 บูมาก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวเราต้องวางเออร์วินด้วยนะครับเดี๋ยวเงินมันไม่พอ ตี เออ สวยสวยสวยสามัด ขอ อัพอีกขั้นหนึ่งแล้วกันนะ ขอขออัพนี่คือ อยากให้เปลี่ยนท่าด้วยครับตอนนี้ damage อยู่ที่ สามพัน นะมันจะมีท่าไหมหรือไม่มีแล้ว เฮ้ยแต่ระยะเพิ่มอ่ะน่าจะน่าจะเปลี่ยนท่าหรือเปล่า เดี๋ยวรออัพครับเดี๋ยวรออัพจะได้รู้กัน สามารถสามารถเร็วๆครับมึงโหช้าจิ๊บหมาย อัพนี่ก่อนก็ได้อะเงินจะได้เด้ง อัพเลยนะครับ สองพัน ครับ โบ เฮ้ย นี่คือจักรวาลของพวกเราโอ้โหชื่อท่ามึงโอ้โห โคตรกระโปงเลย อันนี้คือในในเรื่องก็ ปกติครับผมปกตินะฮะ นี่ใช้เงินค่อนข้างค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะอัพขั้นต่อไปแม่งใช้ สองหมื่น นะฮะ คือแบบตายห่าผมขอเอาเป็นสตองแล้วกันตั้งเป็นสตองไป โอ้ตายเลยทีเดียวสามารถฟันทีเดียวตายเลยเหรอ มึงนี่โหดเกิน โอ้แต่อัพขั้นต่อไปนี้ใช้เงิน สองหมื่น แต่ damage คือให้เยอะมากครับให้มา สองหมื่นห้าพัน ครับ มึงจะ meta หรือเปล่าเนี่ยฮะซามัสมึงเป็นตัวที่เอาตรงๆก็คือตีไกลไกลอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า อันสุดท้ายนี่อัพโหดไปหน่อยนะแต่ต้องรอดูต้องลองดู โอเคครับมาเมื่อกี้ตัดไปนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า เอ่อมันใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยต้องปั่นบูมาให้หลายๆขั้นหน่อยไม่งั้นไม่มีเงินนะฮะตอนนี้ก็ได้แล้วนะประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อหนึ่ง wave ก็ซามัสนะครับในความคิดเห็นของผมนะผมคิดว่า ซามัสก็เก่งนะครับถ้าอัพอันนี้ไปยังไม่รู้ว่าท่ามันโหดขนาดไหนนะครับแต่ผมคิดว่าตัวมันเก่งนะฮะตัวมันเก่งมาก damage ก็ถ้าถ้าเวลเยอะๆนี่ก็น่าจะโหดอยู่นะครับ ตัวนี้แน่นอนครับผมทำหนึ่งร้อยห้าสิบแน่นอนเพราะว่าทุกตัวที่เป็นดราก้อนบอลนะผมทำหนึ่งร้อยห้าสิบหมดครับพิโกโลผมก็ทำนะ แต่ยังไม่ได้รีวิวเลยเนาะพิโกโลเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะรีวิวให้นะฮะ ก็โอเค เรามาที่ตรงนี้ อัพหน่อยอัพหน่อยเออเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแตก มา เริ่มเลย ซามัส คุณจะได้ทำการอัปเกรด โอเค damage ก็จะเพิ่ม สองหมื่นห้าพัน นะครับระยะเพิ่มห้าสิบนะครับสี่วินะครับเพิ่มไปก็คือสิบวิโจมตีหนึ่งทีนะฮะ แล้วก็ใช้เงิน สองพัน สองหมื่นหนึ่งพัน เป็นโอ้โห เอ โอ อี แบบนี้เลยเหรอโอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ เฮ้ย โอ้โห โคตรเท่ แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันจะแตกก่อนเราต้องเอามาวางตรงนี้เอาวางไม่ได้อีกวางตรงนี้วะอ่ะ วางไว้ อ่ะ นี่ นี่คือจักรวาลของเราโอ้โกคูแบ็กเดี๋ยวผมจะขอดูใกล้ๆหน่อยนะฮะ ขอขอขอเดิมตรงนี้นะผมจะเห็นแอนิเมชันเวลามันโดด ดูดิโอ้โหโปตาล่าคนละข้างอ้าวทำไมตัวนี้ไม่ใส่วะ วะ โอเคไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อมันมันมันใส่ไม่ได้นะครับถ้าใส่ปุ๊บมันจะฟิวชั่นกันเลยนี่หว่าเออลืมไป อุ้ยโอ้โหซุปเปอร์ไซยาบูโคตรเท่อะ สมาร์ทมึงโหดมากครับ สิบวิโจมตีหนึ่งทีนะครับทุกคนแล้วคือประเด็นมันตีแอร์ด้วยนะครับผมแนะนำนะครับทุกคนตัวนี้นะฮะให้ฟาร์มเก็บไว้นะครับ damage over อยู่นะครับตอนนี้ damage อยู่ที่ สามหมื่น สามหมื่นสี่พัน นะ สามหมื่นสี่พัน ใช่ไหมก็ เนื้อ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นะครับเราจะบวกไปเวลร้อยยี่สิบ หกหมื่น damage อยู่ประมาณ หกหมื่น อ่าเรามาทำการ buff กันดีกว่าเรามาดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหน ผมคิดว่ามันน่าจะโหดมากเลย โอเค alright แล้วก็วางตรงนี้ buff มา กด buff กด buff กด buff damage อยู่ที่ หนึ่งแสนครับผมสิบวิตีทีหนึ่ง ผมแนะนำเลยทุกคนตัวนี้ซื้อไว้ครับซื้อไว้ดีดีจริงอันนี้ดีจริง หาสุ่มเก็บไว้ครับ ก็หนึ่งตัวนะครับผมมีเงินอยู่ สามหมื่น ใช่ไหม ตัวประมาณสามหมื่นครับ เออตัวประมาณสามหมื่นกว่านะ หนึ่งนะผมตอนนี้ภาษาหมื่นสี่ใช่ไหม โบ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  สามหมื่นสี่นะฮะ แต่เอ่อ ตัวหนึ่งจะอยู่ประมาณสองหมื่นเจ็ด นะครับทุกคน ผมแนะนำครับ สุดยอดไปเลย ตีแอร์ช่วงไหนนะครับตีแอร์จะอยู่ประมาณช่วงสุดท้ายนั่นแหละนะครับที่เราอัพนี่แหละก็คือน่าจะตีแอร์นะครับโอเคในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว Zamasu นะครับหรือว่าซามัสโกคูแบ็กอะไรก็ว่าไปนะครับสำหรับตัวตัวนี้นะฮะตัวตัวนี้นะครับในอนาคตนะครับมีหกดาวน่าจะเป็นหกดาวเลยไม่ก็เป็นโปตาน่าสองอันรวมกันนะครับต้องมารอดูกันในอนาคตนะครับว่ามันจะขนาดไหนนะครับ ก็โอเคในวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมวิดีโอนะฮะไว้เจอกันในวิดีโอหน้าวิดีโอหน้าก็จะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับโอเคเจอกันที่หน้าผมสวัสดีครับ